เงินที่เสียไปแล้วการที่จะมาทำให้พี่หลีท้องเนี่ย
อืม ค่ะ
คือมันต้องแลกกับความเจ็บปวดไงซึ่งพี่หลีบอกว่าเขายอมนะ
อืม ใช่เขาเป็นแบบอดทนสูงจริงๆอ่ะเพื่อจะได้น้องวินมานะคะในสุดก็ได้มาแล้วตอนนี้
ค่ะนะคะ
พัฒนาการก็ขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันคนนี้
แล้วก็เดินสายออกงานคุณพ่อคุณแม่ได้แล้วเขาบอกนี่งานแรกๆกันที่พาออกงานด้วย
ใช่ค่ะก็ได้ครอบครัวพี่เบลลี่เนี่ยเขาเป็น brand ambassador ของผลิตภัณฑ์นี้อยู่แล้ว
ก็เลยจะต้องนำลูกมาโชว์
<laughs> ใช่ก็พาลูกเนี่ยไปเป็นจิตอาสาด้วยเพราะตอนนี้เขามอบเสื้อเนี่ยให้กับน้องๆที่ต่างจังหวัดไงเสื้อขาวๆสวยๆเนี่ยนะคะในโครงการของเขา
ค่ะ เพอๆนะคะพี่วิลลี่ต้องรู้ตัวเองนิดนึงว่าพี่เนี่ยใกล้จะโดนปลดแล้วเพราะน้องวินเข้ามาแรงกับพี่นะ
อืม
ไปดูความน่ารักครอบครัวนี้กันดีกว่าค่ะแล้วมี plan จะปั๊มคนที่สองอีกไหมหรือว่าพอละหยุดละ
โอ้เหนื่อยไหมอ่ะ
เจ็บละเหนื่อยละ
อืม
ครั้งแรกทั้งครอบครัวหรือเปล่า
เป็นครั้งแรกเลยอะค่ะ
เป็นไงบ้างคะพี่วิลลี่
สนุกมากค่ะนะ คุณสนุกไหมเยลลี่สนุกดีค่ะ
ก็ ผมอยากให้ลูกได้เห็นนะครับ งานแบบพวกกิจกรรมจิตอาสาแบบนี้นะฮะที่เขาจะได้สอนลูกได้ตั้งแต่เด็กวิธีการแบ่งปันกันวิธีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันร่วมแรงร่วมใจกันในการที่จะแบบว่าช่วยเหลือถ้าเกิดว่าในกิจกรรมนี้ก็จะเป็นเด็กๆน้องๆที่อาจจะไม่มีเสื้อนักเรียนใหม่ๆใส่ครั้งนี้ก็คิดว่าเราน่าจะมอบเสื้อ
ช่วยกัน
ที่แสนจะขาวเลยทีเดียวนะฮะให้กับน้องๆได้รับกันเยอะพอสมควรแล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่วินน่าจะมาสนุกด้วยครับเขาก็ชอบนะฮะเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยเรื่อง ซักผ้าเนี่ยเขาก็ช่วยพ่อตลอดนะฮะอยู่ที่บ้าน
เอออย่างนี้ถือว่าเป็นใบเบิกทางให้น้องหรือเปล่าคะการเข้าวงการอะไรอย่างนี้
อันนี้ต้องแล้วแต่คุณแม่เขาอะนะครับเพราะว่าคุณพ่อเขาก็มีหน้าที่แค่ซักผ้ารีดผ้าอยู่ที่บ้านแล้วก็ทำมาหากินนะฮะ คุณแม่ก็ต้องเป็นคนคุมคิวผมก็ไม่แน่ใจว่ายังไงบ้าง
ค่ะ ก็โอเคก็
ก็โอเคถ้าไม่ทำให้พอดักเสียชื่อเราก็โอเคครับ
อ่าใช่
ที่ห่วงตรงนั้นมากกว่า
แสดงว่าก็พร้อมจะผลักดันสนับสนุนใช่ไหม
<laughs> ก็
ครับ ก็ยินดีครับก็ถ้าเกิดว่าอยากดาวน์โหลดเพลงของน้องวินนะฮะ ดอกจันมีแล้วเหรอไม่มีฮะยังไม่มี <laughs> ไม่มีเลยยัง
มี ยังไม่ยอมพูดอะค่ะแต่คำเดียวที่พูดก็คือ
พูดยังไม่ได้เลยอ่ะ
daddy ภาษาอังกฤษอย่างเดียวคือพ่อคำเดียวอะค่ะแล้วก็ ไม่เอา no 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 อย่างเดียว
ได้น้อยใจไหมเรียกคุณพ่ออย่างเดียวเลย
แต่เข้าใจหมดแล้ว ไม่นะเพราะว่าธรรมดาถ้าจะไปนอนอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาหาแม่มากกว่า แม่พ่อคือเล่นด้วย
อาจจะมีแบบงานโฆษณาหรือแบบอีเวนต์คู่กันร่วมกันอีกไหมคะ
เออ ก็ตอนนี้ยังนะคะอันนี้
ก็งานโฆษณาก็ให้กับแม่กับลูกก็ได้ครับ
เป็นงานแรก <laughs>
งานละครตอนนี้เท่าที่อยากจะติดต่อเข้ามาให้วินเล่นผมก็บอกว่าต้องไว้ให้เขาสูงกว่านี้นิดนึงเพราะตอนนี้กล้องมันจะแพนลงมาต่ำมากนะฮะเลยคิดว่าเดี๋ยว
เด็กเกินไปเด็กเกินไป
ยังเด็กเกินไป
ใกล้จะเข้าเนอร์เซอรี่อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
เข้าแล้วค่ะ
เข้าแล้วฮะเข้าไปปีหนึ่งแล้วฮะเข้าเนอร์เซอรี่ก็มีเพื่อนๆอะไรเงี้ยฮะวาดรูปละเลง
ทุกคนบอกว่าเดี๋ยวตอนเข้าจะร้องไห้นี่ไม่ค่ะ bye bye ไปแล้วฉันจะเข้าโรงเรียนแล้วคือดีใจมากเลยที่เข้าโรงเรียนนะคะเพราะว่าในโรงเรียนมีเพื่อนๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะที่บ้านมีแต่แม่ กับพี่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยที่โรงเรียนมีเพื่อนๆเขาก็จะดีใจมาก
จะเห็นพี่หลีออกมารับงานในวงการบันเทิงมากขึ้นไหมคะ
ยังค่ะ ยังติดลูกอะค่ะ <laughs> ก็มีบ้างแต่ว่าคงไม่ตลอดอะค่ะ
อย่างงานนี้ใจอ่อนยังไงถึงแบบพาน้องมา
ก็
พ่อสั่งมา
<laughs> พ่อสั่งมาแล้วก็ได้ยินว่าอันนี้สมัครอะไรเราก็ชอบอะค่ะก็เลยอยากจะมาช่วยอะค่ะ
พ่อสั่งบอกต้องมา
เป็นโครงการที่ดีเราก็เลยชอบค่ะ
เนาะค่ะ
ฮะโครงการดีๆเราสนับสนุนนะบ๊ายบาย
ถ้าอุ้มลูก โอ้ยพี่วิลลี่